สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ กระจาดนี้เป็นชุด 50 สีนะคะ ลูกค้าสั่งให้แยกสีนะคะ เราตัดสีเรา10 กิ่ง แล้วเดี๋ยวเรามัดแยกสีให้ค่ะ 50 สี มัดสีละ 10 กิ่งนะคะ ก็ 500 กิ่ง ราคา 1,150 บาทรวมค่าส่ง นี่แบบนี้นะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่แบบนี้นะคะ พอเวลารับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้นะคะ สบายมากเลย จะได้สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ หรือทักข้อความมาที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย